สวัสดีครับทุกคนผมตองเจในวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการผ่านด่าน jobby ทุกด่านนะครับ แล้วก็รวมถึงด่าน update ใหม่ด้วยนะครับอ่ะ อันดับแรกนะครับ ที่ผมมาทำคลิปใหม่นะครับ เพราะว่า jobby เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ coin ตรงนี้นะครับ ผมเปิด leaderboard มาดีกว่านะครับ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ เปิด leaderboard มานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะให้ coin ประมาณ นั่นแหละครับ ประมาณ หนึ่งร้อย บี นะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งล้านล้านนะครับ เอาไว้ซื้อของใน shop นะครับ เก็บไปนะครับ เก็บไปแล้วนะครับ สามารถเปิด shop มานะครับ แล้วซื้อของได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในคอมนะครับ ถ้าอยากไปเร็วๆนะครับแป๊บนึงครับ ถ้าอยากไปเร็วๆนะครับ ผมแนะนำเครื่องบินเจ็ตเลยนะครับ แต่ก็ระวังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ของแอดมินนะครับ พวกพวกพวกข้างล่างตรงนี้นะครับ พวกปืนพวกนี้นะครับ อ่ะ แล้วแป๊บหนึ่งนะครับ มันบั๊กโอเคครับ ดีดด้วยนะครับ ก็คือผมแนะนำให้ spawn มาตรงน้ำอ้าวมัน spawn แล้วตรงนู้น อ่ะ นั่นแหละครับ spawn มาตรงน้ำแบบนี้นะครับ แม้แต่เครื่องบินจะจมนะครับ แต่ในคอมนะครับ สามารถบินได้นะครับ ในโทรศัพท์บินไม่ได้เพราะอะไร นี่ไงครับ Weapon Control นะครับ กด Engine นะครับ ก็คือกด Y ครับ แต่โทรศัพท์ไม่มีกด Y ครับ เอ๊ะ ไปได้ไหมนะครับ ก็นั่นแหละครับ กดออกมานะครับ นั่นแหละครับ มันอยากจะบินเร็วนะครับ แต่ระวังชนด้วยนะครับ เพราะว่าชนเดียวตายนะครับ ทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งเครื่องบินด้วยนะครับ แล้วก็มีรันเวย์นะครับ มีปืนนะครับ เผื่อจะเอาไว้แกล้งคนอื่นนะครับ ต่อมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญมากเลยนะครับ ทั้งในโทรศัพท์ในคอมใช้นี้ได้นะครับ เจ้า carpet นะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าจะให้ผ่านด่านแบบนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ นั่นแหละครับ ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ครับ กดไป กดไปนะครับ ไม่ต้องกดทุกด่านก็ได้นะครับ หรือบางทีเพื่อนๆนะครับ อาจจะไปข้างบนเลยก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ต้องทำแบบนี้ตามก็ได้ครับ หรือว่าจะข้ามไปเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากจบให้เร็วที่สุดนะครับ จะใช้เครื่องบินนะครับ หรือจะใช้ carpet ก็ได้นะครับ ก็คือบินมาแบบนี้นะครับ ตรงไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจด่านข้างล่างตรงนี้ครับ บินตรงไปนะครับ จนถึงแผ่นสีเขียวนี้ กด save ไว้นะครับ แล้วก็ teleport ไปเลยนะครับ อ่า ส่วนด่านนี้ยากนะครับ ยากอยู่เลยนะครับ ในคลิปก่อนผมได้พูดถึงด่านนี้ไว้แล้วนะครับ ว่ายากนะครับ แล้วก็นานด้วยนะครับ แต่ carpet ก็คือบินทะลุไปได้หมดเลยนะครับ ทะลุจนหาสิ่งหนึ่งครับนึงครับ หาก่อนนะครับ ฮะอ่ะหาตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม teleport อีกปุ่มหนึ่งนะครับ แนะนำนะครับให้ปิด ปิดเจ้า carpet ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ bug นะครับอ่ะ ต่อมาอีกด่านหนึ่งครับ ด่าน jobby ยาวมากนะครับ ก็ข้ามมานะครับ ข้ามมานะครับ เพื่อนๆจะข้ามมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือแป๊บนึงครับกด หรือจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเหมือนกันครับเหมือนกัน teleport อ่ะปุ่ม teleport อ่ะ นั่นแหละครับ ต่อมาด่านนี้ก็เพื่อนๆจะทำเองก็ได้นะครับ ด่านนี้สนุกนะครับ คือด่านนี้แหละครับ ต้องกะให้ถูกด้วยนะครับ ถ้ากะไม่ถูกก็คือตาย ด่านเดียวนะครับ ตายนะครับ อ่ะโอเคครับผิดนะครับอ่ะแล้วก็ตายนะครับ แล้วก็ไปเกิดนะครับ นั่นแหละครับ มันจะงงๆนิดนึงนะครับ หรือเพื่อนๆจะข้ามแผ่นแรกไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ดีนะครับ เมื่อกี้ไปได้นะครับ ต่อมาอันนี้มันก็จะผลักมาทางแล้วก็ตายอีกรอบนะครับ ไปไปกันต่อเลยดีกว่าครับ นั่นแหละครับ ด่านนี้เป็นด่านที่สนุกนะครับ ต่อมานะครับ นี่นี่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กด save เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนด่านนี้นะครับ เป็นด่านที่สนุกนะครับ เพื่อนๆฝึกได้นะครับ ด่านข้างหน้าตรงนู้นอ้าวอ๋อผมลืมไปผมเอาออกไปแล้วนะครับ อ่ะด่านด่านนี้ก็สนุกตกอีกแล้วนะครับ ด่านตรงนี้ก็สนุกนะครับ สนุกดีนะครับ ด่านตรงนี้ สนุกแล้วก็บางทีก็งงๆนิดนึงนะครับ อ่านั่นแหละครับ ระวังด้วยนะครับ ก็คือต้องให้เท้ามันแตะขอบจริงๆครับ ถึงจะไปได้ ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ส่วนทางยาวๆอันนั้นก็คือ ต้องกดเดินไปข้างหน้าค้างนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ เนี่ยแหละครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับ อย่างแบบนี้นะครับ กดค้างนะครับ แต่ระวังด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปตรงๆเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ตกไงครับ เราต้องไปแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ต่อมาตรงนี้อาจจะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ ไม่ถึงนะครับ ก็ใช้ carpet ไปได้เลยนะครับ ไม่ถึงใช้ carpet ดีกว่าครับ แล้ว carpet ไม่ใช่สิ่งเดียวนะครับ ที่ใช้ได้นะครับ ในโทรศัพท์ก็มีบ้าน grappling hook ดาบ rocket launcher แล้วก็พวกปืนทั้งหมดนี้เลยครับ น่าจะไปอยู่ใน inventory นะครับ นี่ครับ บ้านก็เป็นแบบนี้ครับ แหลกนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตกตาย ตายปุ๊บบ้านหายเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็หายไปด้วยนะครับ เรามาเอาบ้านมาอีกนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ะ แล้วก็ระวังด้วยนะครับ เอ้าตกอีกแล้วนะครับ เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ บ้านจอดแล้วนะครับ อยู่ในไหนนะครับ โอเคครับ อยู่ใต้โลก นี่ครับก็คือหน้าตาของบ้านนะครับ ชั้นแรกนะครับ จะเป็นนั่นแหละครับ ไมโครเวฟ ทีวี นั่งได้นะครับ ต่อมาชั้นสองนะครับ ชั้นสองนะครับ ก็คือมีห้องนอน มีห้องเกม แล้วก็มีห้องน้ำครับ แป๊บนึงครับ หรือถ้าเพื่อนๆหาทางออกไม่เจอแล้วก็ขี้เกียจนะครับ ก็ใช้ Rocket Launcher ได้นะครับ แนะนำนะครับ ให้ยืนอยู่ไกลๆก่อนที่จะยิง ใช่ครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ได้ไหมอ้าวตาย สรุปตายนะครับ ไปฟังต่อครับ ฟังต่อเลยนะครับ ด่าน The Maze นี่นะครับ ก็เพื่อจะบินข้ามไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เข้าไปนะครับ เพราะว่ามี barrier นะครับ ผมทำ barrier กันคนโกงไปนะครับ ส่วนคนที่ใช้เครื่องบินเจ็ตทั้งหลายนะครับ ก็บินมาตรงนี้ครับ บินมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับไกลๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องบินเจ็ตนั่นแหละครับ บินไปบินไปนะครับ ตามเส้นนี้ไปเลยนะครับ เครื่องบินเจ็ตเร็วกว่านี้นะครับ แต่อันนี้นะครับ มีมีแต่ carpet ครับ ก็ไปไปเลยนะครับ แต่ของผมผมเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็หาช่องทางนะครับ ไม่น่าจะรอดได้นะครับ จะมีอยู่ตรงหนึ่งนะครับ หรือว่าผมซ่อมไปแล้ว โอเคครับตาย นั่นแหละครับ มันจะมีแผ่นวิเศษอันนึงนะครับ กันคนเข้าคนออกนะครับ ไปทำแบบคนดีๆกันนะครับ ก็คือพอแป๊บหนึ่งครับ ไปก่อนนะครับ มีโดนก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำแบบคนดีๆกันนะครับ บินเฉียงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการที่เร็วที่สุดครับ บินเฉียงแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะมาถึงด่านน้ำอันนี้นะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวัง save เอาไว้นะครับ ระวังเพราะว่าด่านนี้เป็นด่านกล่องนะครับ ไปด้านนี้ ตาย เห็นไหมครับ มันเป็นกล่อง ขึ้นข้างบน อ่ะ ขึ้นข้างบน อ่ะ ขึ้นข้างบนกันครับ ป้ายบอกอยู่นะครับ ว่าอย่าขึ้นข้างบนสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับ ตายนะครับ ก็อย่าขึ้นข้างบนนะครับ ให้คาเพชรเอาไว้นะครับ โอเคครับ <laughs> ลืม ลืมไปนะครับ อันนี้เป็นด่านน้ำนะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ shop reset นะครับ carpet ด่านนี้ไม่ใช่ carpet ดีกว่านะครับ ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องไปในที่แคบๆแบบนี้นะครับ ก็ลงไปในรูตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีลูกบอล สีแดงๆไม่มีนะครับ โอเค ดีมากครับ ถ้าพังไปแล้วนะครับ ลูกบอลจะพังไปแล้วนะครับ ต่อมาก็ค่อยๆเบียดมาตรงนี้นะครับ ไถกำแพงเข้าไว้นะครับ แล้วก็ save นะครับ save เนี่ยแหละครับ เร็วสุด ใช้ carpet ไม่ได้ด้วยนะครับด่านนี้ ส่วนด่านนี้ลูกบอลจะมาไหมพังนะครับ พังอีกแล้วนะครับ อ่ะ มานะครับ กด save แล้วตรงนี้นะครับจำทางยาวๆได้ไหมครับเนี่ยแหละครับ เครื่องบินเจ็ตนั่นแหละครับ เป็นทาง conveyor นะครับ ก็ไปเร็วๆเลยครับ เร็วมาก โอเคครับ ระวังด้วยนะครับ โอเคครับ เอ้า โดนดีดออกนอก map อีกนะครับ เอ้า โอเคครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังโดนดีดออกนอก map นะครับ อ่า มาตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคนที่ใช้เจ็ตนะครับ ก็บินมานะครับ บินมานะครับ สักจุดหนึ่งนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ปรับกราฟิก ตกนะครับ ตก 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 ตกลูกนะครับ อ้าว ไม่ตก อ้าว ลืมไปด่านนี้ด่าน ด่าน ด่าน ด่านเมสใต้น้ำครับ ให้ปรับกราฟิกให้เยอะที่สุดนะครับ ถึงจะ lag นะครับ แต่จะสามารถหาด่านนี้ได้นะครับ เป็นด่านสุดท้ายนะครับของเกม แต่ถ้าทำแบบว่าคนดีๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เจ็ตนะครับ ก็เจ็ตก็ไปลงตรงนู้นได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เจ็ตนะครับ ก็แป๊บนึงครับ ปิดก่อนนะครับ lag lag มากครับ lag มาก ครับ ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ลงมาตรงนี้แหละครับ ลงมาตรงน้ำนี้นะครับ แล้วก็ให้หาประตูนะครับ มันจะอยู่ประมาณฝั่งขวามือนะครับ ประตูตรงนี้อย่าไปใส่โค้ดนะครับ เข้าไปตรงนี้เลย นั่นแหละครับ ส่วนตรงนี้ก็เก็บมานะครับ แล้วก็ไปกันต่อนะครับ อันนี้จะต้องทำแบบว่าดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เจ็ตนะครับ ก็ตามมาครับ ด่านนี้คาเพชรไม่ได้นะครับ ใต้น้ำนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แล้วก็ติดอีกนะครับ แล้วก็จะต้องไปหาโค้ดนะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะต้องเขียนโค้ดลงไปในแชทนะครับ พิมพ์ไม่ได้นะครับ เจ็ด สี่ หก ห้า เอาเลขเจ็ดหายอีกนะครับ มาข้างหลังนิดนึงดีกว่าครับ เป็นพิมพ์อ่ะ เจ็ด สี่ หก สามนะครับ ห้า หก สี่ เพื่อนๆจะพอสก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอเอาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเหมือนด่าน The Maze ที่เราเพิ่งข้ามมานะครับ ก็คือไปทางนี้นะครับ แล้วเราก็ตรงไปนะครับ ตรงไปเสร็จปุ๊บ ก็จะต้องมาทางเลี้ยวทางที่สอง ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ ทางเลี้ยวทางที่สอง ต่อมาก็มาทางนี้ นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ นั่นแหละครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ หกสาม หกสี่ enter enter ทำอะไรผิดหรือเปล่าเลยครับ น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์ผิดนะครับก็ โอเคครับ โอเคครับ กดเคลียร์ไม่ได้นะครับ กดเคลียร์ เจ็ด สี่ หก สาม ห้า หก สี่ enter เรียบร้อยนะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ ส่วนด่านนี้เป็นด่านที่งงมากที่สุดนะครับ หรือว่าเป็นด่านที่ใช้ความสามารถนะครับ ก็คือต้องกดปุ่มลิฟต์แบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามเบียด เบียดมาประมาณนี้ครับ ก็รอประตูปิดนะครับ ก็เบียด ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเลขสองนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่ะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปกันนะครับ ขึ้นไป ลิฟต์ช้ามากครับ ลิฟต์ขึ้นไปเสร็จหรือยัง ขึ้นไปเสร็จปุ๊บเข้ามานะครับ ส่วนด่านนี้ speedrun ได้เลยครับ ก็มาตรงไหนเนี่ย อ๋อ มาทางนี้ครับ หลังลิฟต์ครับ หลังลิฟต์ ต่อมาก็ตามแผ่นสีเขียวๆไปเลยครับ ง่ายไหมครับ ก็มาทางนี้ เลี้ยวมาทางนี้นะครับ ตามสีเขียวๆไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี้เลยนะครับ โอ้ เกมค้างนะครับ อยู่ไหนเนี่ย เกมค้าง ค้างนิดนึงนะครับ เวลาอยู่ในแบบนี้แล้วก็ใช้ carpet นะครับ ว่ามันจะมีแสงนะครับ แต่เพื่อความเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าไม่เจอแสงนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยจะไกลครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ โอเคครับ ไปเลยนะครับ เลี้ยวมาทางนี้ โอ้ เก็บเปิด เปิดนะครับ ก็ตรงมาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปด่านต่อไป ไม่ โอเคครับ พัง ถ้างั้นถ้าพังนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ใช้กล้องนะครับ มาเบียดตรงนี้ครับ ใช้ carpet ได้นะครับ carpet bug ได้ อ่ะ บั๊กออกมาปุ๊บ ก็ไปหาด่านนั้นครับ แปลกไหมครับ เมื่อกี้ โอเคครับ เกมค้างเกิดอะไรขึ้นนะครับ น่ะ นั่นแหละครับ ด่านตรงนั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ใช้ carpet บินมาได้เลยครับ save ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือใช้ carpet บินมาแบบนี้นะครับ ทางยาวนี้ก็คือเป็นด่านที่ยากที่สุดของ jobby นะครับ เพราะว่านั่นแหละครับ แล้วก็อย่าโดนด้วยนะครับ อ่ะ นั่นแหละครับ ได้ coin สีฟ้า coin สีฟ้าให้ตังค์เยอะนะครับ แต่ไม่มีผลนะครับ ส่วนนี้เป็นด่านเลือกนะครับ ก็ให้มาทาง ก็มี carpet ก็บินตรงไปเลยครับ ตรงยาวๆ ยาวๆ ด่านนี้ใช้ carpet ได้ไหมได้นิดนึงนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ แล้วก็มีด่านพิเศษด้วยนะครับ อันนี้พังนิดนึงครับ อ่ะ อันนี้ใช่นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับห้องลับนะครับ มี coin jetpack พิเศษกับปืนที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือยิงครั้งเดียวตายนะครับ ก็ jetpack ที่ดีที่สุดนะครับ แต่ในโทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จบ jobby แล้วอ่ะยังยังลืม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  ที พี ที พี ใช้ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ มีด่านนี้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เพื่อนๆมาดูได้นะครับ ก็คือระวังนะครับ ระวังระวังระวัง อย่าไว้ใจตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นตกโลกเห็นไหมครับ ตกโลกไปเลย ทำยังไงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตกเอง ตุ่ม เรียบร้อย ตกเองนะครับ ด่านนี้นะครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ ด่านนี้นะครับ ก็คือให้ขึ้นไปบนขอนไม้นะครับ เห็นไหมครับ จะมืดนิดนึงนะครับ ปรับแสงได้นะครับ นะครับ ขึ้นบนขอนไม้หรือว่าจะขึ้นบนหินก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผม แล้วก็อันนี้นะครับ ผมลืม anchor นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ก็ต้องกระโดดข้ามมาเรียบร้อยแตะนะครับ ก็ชนะ jobby นะครับ ก็แตะเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง I am TJ ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับอ๋อแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากใส่ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากได้ของอะไรใส่ช็อป jobby นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย